นี่นะครับ แต่เราจะปิดก็ได้นะครับนี่ปิด ครับปิดนะครับ เวลาลมมานะครับเราก็ปิดได้นะครับเด้อนี่ ปิดได้นะครับนี่อันคือปิดอยู่นะครับเด้อตอนนี้ปิดอยู่นะครับเราก็เหลียวเห็น ทิวทัศน์ข้างนอก หรือว่าเราอยากใส่ผ้ามุงผ้าม่านก็ได้นะครับข้างบนเลยนะครับนี่ ท่านได้แล้วดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาเก่าแต่ก่อนมันเป็นเสาโล่งบ่มีหลังคานะครับเด้อ นี่แหละ เห็นบ่พี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับเด้อ ข้างนอกสวัสดีครับทุกลูกคนยอกบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับสิพาพี่น้องเฮามาอัปเดตนะครับ กระท่อมนานะครับ หลังจากที่เฮานะครับเฮ็ดมาประมาณ 6-7 มื้อนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับเสริมหล่อนะครับกะ ใกล้ที่เห็นความจริงนะครับ แต่ว่ากะเหลืออีกหลายเติบอยู่นะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ กะสิเฮ็ดข้างหน้าหม้องจอดรถอีกนะครับ เพราะว่ามันบ่มีหม้องจอดรถนะครับ นี่ครับกะบรรยากาศก็ยังนะครับ ฝนกำลังสิตกแหล่บ่ตกแหล่นะครับพี่น้อง นี่ครับเสริมหล่อนะครับเด้อ มีระเบียงอยู่ นะครับตะกี้มันมีระเบียงแล้วก็บ่มีหลังคาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับตัวนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นะครับเฮาจงระเบียงไว้ ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีหลังคาพร้อมนะครับ แล้วข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงชายคาเนี่ยเฮาจะเฮ็ดเป็นระแนงแบบข้างล่างนะครับเด้อนี่แต่ความยาวอาจสิสั้นกว่ากันนะครับเด้อความยาวของระแนงข้างบนนะครับติดหลังคานะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังพุ่นนะครับเฮ็ดฝาผนังข้างในห้องอยู่นะครับเด้อ ตอนนี้กะนะครับ มุงเรียบร้อยแล้วก็ ห้องก็ได้ครึ่งหนึ่งของซานตะกี้นะครับ ของระเบียงตะกี้มันบ่มีหลังคานะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเฮาเฮ็ดมุงหลังคาเสร็จนะครับ โดยใส่โครงเหล็กเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็นะครับใส่ไฟ ทั้งฝาเชื้อราเก่าแล้วก็ฝาเชื้อราใหม่นะครับเด้อคือประหยัดนะครับเด้อมัดหนึ่งก็หนา6นะครับก็มัดละ300กว่าบาทนะครับ แบบประหยัดนะครับ คือเฮาบ่ต้องไปใส่ไม้นะครับเด้อใส่ไม้ฝาเชื้อราเลยนะครับค่อยถูกนะครับนี่ กะบ่ทันได้แล้วดีนะครับ ระเบียงนะครับระเบียงเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นริมสระเลยนะครับ ตรงนี้เฮาก็ใส่หน้าต่างนะครับเด้อใส่หน้าต่างก็ถ้าบ่ทันได้แล้วดีนะครับ เพราะว่าทันได้แอมสุดนะครับเพิ่นเก็บงานข้างในอยู่นะครับเด้อ นี่นะครับ ก็แต่ก่อนมันเป็นโล่งแม่นบ่พี่น้อง เป็นระแนงด้านข้างแล้วก็บ่มีหน้าต่างแล้วก็โล่งเบิดนะครับ นี่แต่ว่าเฮามาปรับปรุงนะครับ เสริมหล่อนะครับ ให้มันเป็นนะครับ รูปลักษณ์ดีแล้วก็แต่ว่าก็ยังคงสภาพเดิมอยู่คือ นะครับให้มีระเบียงนะครับ เพื่อว่าเฮา นั่งเล่นหรือว่าอากาศถ่ายเทได้นะครับเด้อนี่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะครับ หลังจากเบิ่งข้างล่างนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วดีนะพี่น้องนี่ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บันไดเฮากะนะครับขัดใหม่นะครับเด้อขัดใหม่แล้วก็สิใส่ ใหม่นะครับ บันไดนะครับรูปเก่าเฮาก็ขัดออกนะครับ นี่ขัดเบิดเลยนะครับนี่ ประตูเฮาก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็สิตีระแนงหม้องนี้ใหม่เบิดเลยนะครับนี่ เป็นไม้เบิดนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นระแนงนะครับเด้อ นี่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนบ่มีนะครับ ประตูก็เก่าๆนะครับ นี่ จะสิพาพี่น้องเฮาขึ้นไปเบิ่งนะครับเด้อ นี่นะครับ แต่ว่าก็บ่ทันแล้วดีดอกรกตึงๆอยู่นะครับ นี่ครับประตูก็เปลี่ยนใหม่นะครับเด้อ แต่ก่อนประตูอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่แต่ว่าเราย้ายไปอยู่ฝั่งนั้นหม้องนี้เราสิ แอ้มระแนงนะครับให้มันประตูไปอยู่กลางนะครับหม้องนี้มันจะได้มีพื้นที่หลายนะครับหม้องนี้ ย้ายประตูมาอยู่กลางเด้อครับเด้อกลางห้องหม้องนี้เป็นห้องใหญ่เลยนะครับนี่ ห้องขยายเอาแต่ก่อนมันเป็นอันกั้นแม่นบ่ครับอันนี้เป็นระเบียงแต่ว่าเราเฮ็ดมาให้มันเป็นจังซี่นะครับเด้อ นี่นะครับ อันนี้คือภายในนะครับเด้อภายใน นี่ครับเป็นห้อง ประตูก็ บานนี้ก็1,000 กว่าบาทเด้อครับเด้อนี่1,000 กว่าบาทเอาแบบประหยัดเด้อครับเด้อ1,000 กว่าบาท นี่ครับซื้อสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็ เป็น3บานนะครับ นี่ครับอันนี้เราปิดนะครับเด้อ ถ้าเราอยากใส่ผ้าม่านก็ใส่ได้นะครับหรือเราบ่ใส่เราก็จั่งซี้ครับเปิดออกมานะครับปึ๊บ ก็สิพ้อนี่ครับ นี่แต่ก่อนมันก็โล่งเลยนะครับ นี่นะพ้อน้ำเลยนะครับนี่เย็นสบายนะครับน้องเขากำลังเก็บ บักถั่วปุ่มอยู่ครับบักถั่วปุ่มแห้งนะครับเด้อ นี่แหละ กำลังเสริมหล่อใหม่นะครับ วิวข้างนอกหน้าต่างนะครับก็จะเห็นแบบนี้นะครับ กำลังแอ้มผนังห้องนะครับเด้อ นี่เขาก็ปิดนะครับอยากใส่ผ้าม่านก็ใส่ได้ หรือบ่ใส่ก็ได้นะครับ นี่อันนี้เป็น3บานอันนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้2,000 น้อยๆนะครับนี่3บาน 2,000 กว่าน้อยๆนะครับ นี่ก็ใส่ฝาผนังนะครับที่เป็นนี่ครับ ใส่เฉพาะห้องนี้นะครับห้องอีกห้องนึงบ่ใส่นะครับ อีก2บาน3บานนะครับเป็นห้องนอนแต่ว่าผม นะครับ ส่วนมากนะครับนอนข้างนอกนะครับนี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ประตูนะครับ เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนนะครับนี่เป็นหน้าต่าง3บานด้วยกันเด้อแต่ก่อนเป็นโล่งนะครับแล้วก็เป็นตีระแนงรอบนะครับนี่ ส่วนอุปกรณ์นี่พวกนี้ก็สิเอาไว้นะครับคงไว้ข้างนอกเบิดนะครับ นี่แหละพี่น้อง3บานนะครับอันนี้เป็น3บานนี่ประตูไม้นะครับเด้อ นี่แหละเป็นประตูไม้สนนะครับนี่ตัวนี้ ประตูไม้สนตัวนี้ เท่าไหร่อ่ะ 1,900 บ่พี่น้องประมาณ 1,900 นี่แหละ อัน ไอ้นั่นมันไอ้900นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่เฮานะครับบัดนี้ใส่ประตูใหญ่นะครับ เรียบร้อยนะครับก็เหลือเก็บข้างนี่นะครับเก็บพวกรอบนอกนะครับ นี่ อันนี้ก็ประตูใหญ่เติบเด้อครับเด้อมีกรง นี่พร้อมนะครับนี่ กันยุงนะครับนี่กันยุงพร้อมนะครับ บ้านนี้รู้สึกว่าจักบาทเนาะ 4,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าเราจะปิดก็ได้นะครับนี่ปิด ครับปิดนะครับเวลาลมมานะครับเราก็ปิดได้นะครับเด้อนี่ ปิดได้นะครับนี่อันคือปิดอยู่นะครับเด้อตอนนี้ปิดอยู่นะครับเราก็เหลียวเห็น ทิวทัศน์ข้างนอกหรือว่าเราอยากใส่ผ้ามุงผ้าม่านก็ได้นะครับข้างบนใส่เป็นผ้าม่านนะครับตัวนี้ นี่แหละ นี่ครับตรงนี้เราก็ยังคงสภาพเดิมแต่ว่าเราเอาประตูใหญ่เข้ามาใส่ไว้นะครับเด้อนี่เห็นบ่ คงสภาพเก่าแต่ก่อนเราเปิดโล่งเลยนะครับบ่มีหยังกั้นนะครับแต่ว่าเราเอาบานใหญ่มาใส่เพื่อว่าเราเปิดประตูปุ๊บมันจะได้นะครับโล่งแจ้งเลยนะครับตัวนี้ นี่แหละพี่น้องประตูบานใหญ่นะครับ 4,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ นี่ครับเปิดออกนะครับพอเปิดออกปุ๊บเราก็สิมาพ้อระเบียงนะครับพี่น้องเด้อตรงระเบียงนี่เป็นตัวระเบียงอิสระนะครับใส่ละตีระแนงเอานะครับนี่เห็นบ่อันนี้ก็ยังสิเอาใส่งานได้ของเก่าระแนงเก่านะครับ อันนี้ก็บ่ทันแล้วดีเป็นระแนงใหม่นะครับแล้วก็เราก็สิตีระแนงข้างบนอีกนะครับเด้อเป็นระแนงข้างบนชายคานะครับ ระแนงข้างบนนะครับชายคาเลยนะครับนี่ นี่แหละเป็นระแนงนะครับ นี่ครับด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้คือเราไว้ถ้ามานั่ง หรือมานอนนะครับก็ได้นะครับทั้งนั่งทั้งนอนเวลาร้อนๆนะครับเพราะว่าอยู่นี่บ่มีแอร์นะครับเด้อ อยู่นี่บ่มีแอร์นะครับมีแต่ลมนะครับจากธรรมชาติเลยนะครับนี่ ทันได้แล้วดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาเก่าแต่ก่อนมันเป็นเสาโล่งบ่มีหลังคานะครับเด้อ นี่แหละ เห็นบ่พี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับเด้อ ข้างนอกก็ติดต่อไปอีก3เสานะครับเอาไว้ถ้าบ่องจอดรถนะครับ นี่ก็เป็นนะครับอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งครับบ่หลังใหญ่ดอกพี่น้อง พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่มีอยู่ห้องเดียวนะครับ ห้องเดียวแล้วก็นี่แหละมีระเบียงส่วนมากผมนอนอยู่นี่แหละนอนระเบียงนะครับนี่ ตรงนี้เราก็แต่ก่อนมันกั้นแต่ก่อนระแนงมันอยู่ข้างในนะครับเด้อระแนงมันอยู่ตรงเสานี่เห็นบ่ครับพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็ด้านข้างเราก็ปล่อยทิ้งไว้แต่ว่านี่เราย้ายออกมานะครับย้ายออกมาริมเลยนะพี่น้องเด้อ นี่ครับเราย้ายออกมาริมนะครับแล้วก็ตีระแนงริมเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็สิ นี่ครับแอมลักษณะแบบนี้เราก็สามารถย่างได้คือเก่านะครับแล้วก็พื้นที่ก็กว้างกว่าเก่านะครับเด้อ นี่นะครับ ติดน้ำเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ติดน้ำเลยนะครับนี่ ข้างบนก็จะเป็นระแนงนะครับ ระแนงแบบสวยงามนะครับตีระแนงข้างบนอีกนะครับ ระแนงประมาณสั้นนะครับ ประมาณจักเท่าไหร่นี่แหละประมาณสูสีกันนะครับกับตัวรางนะครับตีระแนงเอานะครับ นี่ครับตรงนี้เขาก็สิย่างมาได้นะครับเด้อนี่เป็นประตูนะครับนี่ เป็นประตูย่างมาได้นะครับ หรือผู้ใดอยากปลูกต้นไม้ข้างบนนี่ก็ได้นะครับนี่ปลูกต้นไม้ต้นอะไรได้นะครับนี่ ทางนี้เขาก็สิมองเห็นนะครับนี่ นี่ครับนี่กำลังนะครับหด ตัดหญ้าแล้วก็กำลังหดน้ำให้มันซุ่มแล้วสิก้น ปลูกไอ้ พริกกะเหรี่ยงนะครับเด้อด้านหลังก็ไถเตรียมดินไว้แล้วนะครับพุ่นนะครับ พุ่นละ กำลังเตรียมดินนะครับมื้อนี้ปรับพื้นดินเฮ็ดให้เรียบๆแล้วก็ไถนวลอุ้ยๆครับ กำลังนี่ครับฝนกำลังมาพอดีก็เลยเตรียมดินไว้นะครับส่วนฝั่งทางบักทั่วฝั่งนั้นก็บักทั่วแก่เสร็จแล้วมื้ออื่นก็สิจัดการนั่น ไอ้ ไถนะครับไถแล้วก็ปรับพื้นที่เตรียมเพาะปลูกนะครับเด้อก็เตรียมดินไว้เพาะปลูกได้ 2-3 หม่องนะครับแล้วก็มื้ออื่นก็สิ พุ่นครับไปจัดการฝั่งคูสาทางพู้นอีกนะครับพุ่น นี่ ไถดินนวลเลยนะครับ ผมไถหลายรอบนะครับ ทั้งนั้น ไว้ถ้าปลูกหยังก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเมล็ดไอ้ต้นกล้าแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ นี่เป็นเรียบเลยนะครับ กั้นเรียบเบิด บ่มีประตู บ่มีหน้าต่างนะครับ นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องนะ คือยังฝนสิตกนะครับ นะ บรรยากาศนะครับ ตรงนี้เฮาก็นะครับ เดินได้นะครับ เดินได้กว้างกว่าเก่า ระแนงอยู่ด้านข้าง ระแนงบน ใส่ระแนงบน ระแนงล่าง มีประตูนะครับ เป็นห้อง ห้องก็ใหญ่กว่าเก่านะครับ นี่ ผู้ใดสิเอาเป็นต้นแบบอีกก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แต่นี่ครับ หัวใจที่เด็ดของผมก็คือมักระเบียงจั่งซี้แหละครับ เป็นระเบียงนะครับ นี่ ระเบียง ที่เด็ดเลยนะครับ ตรงนี้ ที่เด็ดเป็นระเบียงนะครับ นะพี่น้อง ครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ ข้างล่างนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กระท่อมนาหลังแรกนะครับ หลังแรกอีหลี ขี้ฮ้างๆ เลยนะครับ หลังแรกเป็นกระท่อมอยู่บนที่ผมนั่งเนี่ย นี่ ชื่อนี่นะครับ เป็นกระท่อมนาไม้ไผ่ฮ้างๆ ลมมาเปียกหมดยอดนะครับ เวลาเฮามาเฝ้าสวนน่ะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดเริ่มต้น บ่ทันได้มีต้นไม้จักต้นนะครับ นี่ เสร็จแล้วสังนาที่สองก็เป็นอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็ทยอยนะครับ เฮ็ดๆ ไปนะครับ สวนก็ประมาณ 3 ปีแล้วพี่น้องเด้อ ก็นี่ล่ะ ใกล้สินะครับ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่เรื่อยๆ นะครับเด้อ เนี่ย บ่เกินนะครับ 3 ปี อีกปีหนึ่งนี่ก็คือเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็น 4 ปีนะครับนี่ ถ้า 6-7 ปีขึ้นไปต้นไม้นะครับ บ่ต้องห่วงครับ เต็มสวนเฮาเลยนะครับนี่ แต่จุดเริ่มต้นเฮาก็ต้องมีครับ เริ่มแรกเฮาต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับเด้อ ต้องเฮ็ดค่อยๆ เฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ก็ได้ครับ เฮ็ดจัก 2-3 ไร่ก็ได้เด้อครับเด้อ บ่ต้องว่าเฮ็ดหลายนะครับ มีไร่เดียวก็เฮ็ดไร่เดียวนั่นแหละนะครับผม นี่แหละประมาณนี้เลยพี่น้องเด้อครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ